กราบเรียน ท่านดอกเตอร์บุญส่ง จำปาโพธิ์ ประธานอนุกรรมการ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ และอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก คณะที่ แปด ที่เคารพทุกท่าน
กระผม นายไวยวิทย์ กงแก้ว เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี สาขาพิบูลมังสาหาร พร้อมด้วยข้าราชการลูกจ้างทุกคน มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการสมัครเข้ารับการรับรองศูนย์ราชการสะดวก เพื่อพัฒนาสำนักงานและการให้บริการผู้ขอรับบริการให้ได้รับความสะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงง่าย
สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี สาขาพิบูลมังสาหาร ผ่านการประเมินศูนย์ราชการสะดวกระดับพื้นฐานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และในปีนี้ได้ดำเนินการสมัครเพื่อขอรับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ขอนำเสนอข้อมูลและผลการดำเนินการดังนี้ พื้นที่รับผิดชอบ สี่ อำเภอ ได้แก่ อำเภอพิบูลมังสาหาร อำเภอสิรินธร อำเภอโขงเจียม และอำเภอตาลสุม มีเอกสารสิทธิ์ในความรับผิดชอบ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบเก้า แปลง มีผู้มาใช้บริการประมาณ ห้าหมื่น คนต่อปี มียอดจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ หกสิบสามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท บุคลากรในสำนักงานแบ่งออกเป็น สาม ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายอำนวยการ รวม ยี่สิบห้า คน สำนักงานที่ดินมีการสำรวจความต้องการโดยใช้แบบสอบถามในรูปแบบเอกสารและแบบสำรวจอิเล็กทรอนิกส์เป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูล ผลการสำรวจมีความต้องการรับบริการด้านทะเบียนร้อยละ ห้าสิบ ต้องการให้บริการในช่วงเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ถึงเวลา สิบสองจุดห้าเก้า นาฬิการ้อยละ ห้าสิบหกจุดสามแปด ต้องการให้มีลำดับคิวขอรับบริการร้อยละ สี่สิบห้าจุดหกแปด ต้องการให้เพิ่มช่องบริการร้อยละ สามสิบสองจุดเก้าแปด ต้องการสอบถามราคาประเมินที่ดินร้อยละ สี่สิบห้าจุดเจ็ดสี่ และต้องการขอทราบราคาประเมินที่ดินร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์หก มีการวิเคราะห์ผลสำรวจและสามารถนำไปใช้ในการออกแบบและปรับปรุงการให้บริการ โดยด้านจดทะเบียนได้เปิดให้บริการในช่วงเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง ถึงเวลา สิบสองจุดห้าเก้า นาฬิกา โดยเริ่มจัดคิวบริการตั้งแต่ ศูนย์แปดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา และให้บริการประชาชนจนกว่าจะเสร็จสิ้นทุกคิวที่ขอรับบริการ ด้านสถานที่ได้ปรับปรุงโดยจัดให้มีเครื่องลำดับคิวบริการ และสถานที่จัดเตรียมเอกสารมุมหนังสือมอบอำนาจ ด้านความยากง่ายในการเข้าถึงจุดบริการ ได้เพิ่มช่องทางบริการ เช่น ช่องทางการจองคิว ช่องทางบุคคลพิเศษ และจัดให้มีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาคัดกรองเอกสาร จัดให้มีป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการให้บริการ แผนผังสำนักงาน ข้อมูลข่าวสาร ได้จัดให้มีจุดบริการบุคคลพิเศษ ผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ช่องทางการสอบถามราคาประเมินที่ดิน การขอหนังสือรับรองราคาประเมิน การนัดจดทะเบียนล่วงหน้า การคำนวณค่าใช้จ่ายในการโอนกรรมสิทธิ์ ผ่าน Smart Land Application แอปเดียวจบเรื่องที่ดินรวม สิบเก้า งานบริการ ซึ่งผู้รับบริการไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานที่ดิน ประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง รวมทั้งสามารถขอหนังสือรับรองราคาประเมิน การขอภาพลักษณ์ การตรวจสอบหลักทรัพย์ผ่านระบบ LandTrack ได้ณสำนักงานที่ดินทุกแห่งทั่วประเทศ ซึ่งในการดำเนินการปรับปรุงงานบริการได้คำนึงถึงความต้องการของผู้รับบริการส่วนน้อย โดยได้ปรับปรุงงานบริการไปพร้อมกันด้วย
ได้มีการประชุมเพื่อติดตามงานและนำผลการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงตามที่ได้มีการสำรวจความพึงพอใจ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับหน่วยงาน เพื่อให้งานบริการถูกต้องรวดเร็ว ลดต้นทุน ลดการสูญเสีย และเกิดคุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ เช่น การให้บริการจดทะเบียนต่างสำนักงาน เพื่อลดระยะเวลาในการเดินทาง มีการเพิ่มเวลาการให้บริการในช่วงพักกลางวัน มีป้ายบอกทางไปสำนักงาน การเพิ่มช่องทางการติดต่อนอกเหนือจากช่องทางปกติผ่านช่องทาง ไลน์ แอดที่ดินพิบูลมังสาหาร หรือผ่าน เฟซบุ๊ก สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานี สาขาพิบูลมังสาหาร
วิเคราะห์ความต้องการ อัตรากำลัง กับปริมาณงาน เพื่อนำเสนอในที่ประชุมสำนักงานเป็นประจำทุกเดือน มีการจัดสรรบุคลากรในการให้บริการในช่วงพักกลางวัน เพื่อให้บริการประชาชน โดยให้สับเปลี่ยนหมุนเวียนกัน มุ่งเน้นให้บริการประชาชนผู้มารับบริการด้วยความเป็นกันเองดุจญาติมิตร ในช่วงเวลาที่มีผู้รับบริการเป็นจำนวนมาก หัวหน้าฝ่ายทะเบียนและเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขา จะช่วยอำนวยความสะดวกในจุดแรกรับ เพื่อให้คำแนะนำและตรวจสอบเอกสารในเบื้องต้นให้แก่ผู้รับบริการ เรื่องราวร้องทุกข์ทั้งหมดได้มีการจัดเก็บข้อมูลเป็นหมวดหมู่และเข้าถึงได้ง่ายสะดวกในการค้นหา การตรวจสอบลดความซ้ำซ้อนและติดตามผลการดำเนินการได้รวดเร็ว ผ่านระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน e-Contact ดี ซี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาและเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียน พร้อมกำหนดขั้นตอนการจัดการข้อร้องเรียนสามารถแก้ไขจนเป็นที่ยุติไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ แผนติดตามปัญหาจากการให้บริการที่เกิดเรื่องร้องเรียน โดยได้มีการประชุมนำปัญหาจากแบบสอบถามความพึงพอใจ และปัญหาจากการให้บริการที่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติพบขณะทำงาน มาซักซ้อมความเข้าใจ และระดมสมองหาวิธีแก้ไขปัญหา และติดตามความคืบหน้าเรื่องร้องเรียนเป็นประจำทุกเดือน โดยได้จัดทำกรอบระยะเวลาการปฏิบัติงาน พร้อมบัญชีติดตามเรื่องร้องเรียนทุกเรื่อง กรณีตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนให้กับราษฎร มีทีมชุดเฉพาะกิจจะเป็นผู้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทีมไกล่เกลี่ยของสำนักงานที่ดิน ประสานไปยังผู้ร้องเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องในชุมชน เพื่อสืบหาข้อเท็จจริงและสาเหตุ แล้วนำข้อมูลมาสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยและจัดการข้อร้องเรียนให้เป็นที่ยุติ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานและการปรับปรุงกระบวนงาน รวมถึงการร่วมกันทบทวนกระบวนงาน โดยได้มีการประชุมประจำเดือนเพื่อทบทวนแนวทางปฏิบัติ การนำนโยบายยุทธศาสตร์แนวทางการปฏิบัติราชการและทิศทางองค์การ มาถ่ายทอดความรู้และจัดให้มีโครงการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพบุคลากร โคชชิ่ง เพื่อนำองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับใช้ในการปฏิบัติงานจริง จนเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม มีการสร้างแรงจูงใจแก่บุคลากรปฏิบัติงาน โดยได้จัดทำโครงการข้าราชการดีเด่นประจำเดือน ได้มีการมอบของขวัญให้เจ้าหน้าที่และลูกจ้างในสังกัด เนื่องในวาระต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่และลูกจ้างทุกคน การจัดทำคู่มือคำถามคำตอบ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตอบคำถามพื้นฐาน หรือคำถามที่พบบ่อย ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถตอบคำถามพื้นฐานให้กับผู้รับบริการเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีการกำหนดมาตรฐานพฤติกรรมบริการ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนมีมาตรฐานพฤติกรรมบริการ สามารถแก้ไขและรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ตามมาตรฐานการให้บริการที่กำหนดไว้ นวัตกรรมเทคโนโลยีมาพัฒนา เพื่อทำให้เกิดผลในการปรับปรุงและออกแบบการให้บริการสาธารณะ ให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างมีคุณภาพ ได้มีการจัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจให้บริการของเจ้าหน้าที่ช่องบริการ ผ่านระบบ คิว อาร์ Code มีการให้คำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับที่ดินผ่าน ไลน์ แอทที่ดินพิบูลมังสาหารและ เฟซบุ๊ก ผู้รับบริการสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่บัตรคิว ก็สามารถเข้าดูลำดับคิวบริการได้ หรือผ่านระบบการติดตามสถานะคิวผู้รับบริการผ่าน เฟซบุ๊ก ซึ่งแสดงผลแบบเรียลไทม์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้รับบริการสามารถติดตามสถานะงานคิวได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องรอคิวณสำนักงานที่ดิน งานที่ดินได้ร่วมจัดทำโครงการ Mobile Service at ที่ดินอุบลราชธานี รับส่งผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการมายังสำนักงานที่ดินเพื่อรับบริการ ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการ ระบบสารสนเทศเพื่อการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรม จัดเก็บข้อมูลที่ดิน จัดเก็บข้อมูลบุคคล และจัดเก็บปริมาณงานการขอรับบริการ โดยใช้โปรแกรมพัฒนาระบบสารสนเทศระยะที่สอง ซึ่งสามารถจัดเก็บข้อมูลไว้อย่างถูกต้อง และสามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง สำนักงานที่ดินเป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ เพื่อรองรับการให้บริการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมในสำนักงานที่ดินอื่นๆ ซึ่งปัจจุบันเปิดให้บริการจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ สำนักงาน สร้างความสะดวกสบาย มีฐานข้อมูลภาพลักษณ์เอกสารสิทธิ์และข้อมูลรูปแปลงที่ดิน ตามโครงการศูนย์ข้อมูลที่ดินและแผนที่แห่งชาติ ที่ใช้เป็นข้อมูลในการขอรับบริการผ่านระบบ LandTrack อี คิว Land and LandMap ตอบสนองความต้องการของประชาชนในปัจจุบันและอนาคต จุดบริการคัดกรองเอกสารให้ครบถ้วนณจุดประชาสัมพันธ์ก่อนเข้ารับคิวบริการ ในกรณีมีผู้รับบริการจำนวนมากเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสาขาจะออกมาช่วยตรวจสอบเอกสารและให้คำแนะนำ มีการบริหารจัดการงานและคิวบริการโดยการให้บริการประชาชนที่จองคิวล่วงหน้าผ่านระบบ อี คิว Land หรือผ่าน ไลน์ แอท ที่ดินพิบูลมังสาหาร กับคิวบริการ Walk-in โดยการแยกคิวบริการและเฉลี่ยช่องบริการ มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับช่องทางการให้บริการผ่าน ไลน์ แอท ที่ดินพิบูลมังสาหารและผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วในการลงพื้นที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน มีการให้บริการนอกอาคารสำนักงานที่ดินสำหรับผู้ให้บริการที่เป็นผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ หรือผู้ที่เคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวก มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ไปตามอำเภอต่างๆ มีการจัดบริการออกหน่วยเคลื่อนที่คลินิกที่ดินปันสุข ระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์ ในการขอหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ ได้ทุกที่ทุกเวลาไม่ต้องเดินทางไปสำนักงานที่ดิน ทั้งยื่นคำขอ ชำระค่าธรรมเนียม และรับหนังสือรับรองราคาประเมินทุนทรัพย์ผ่านระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ มีการให้บริการณจุดเดียวในลักษณะ One Stop Service สำหรับผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ มีการให้บริการผ่าน Smart Land Application จำนวน สิบเก้า รายการ มีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสำนักงานที่ดินทั่วประเทศโดยใช้โปรแกรม LandsPack มีการนำแอปพลิเคชัน LandsMap ไปเชื่อมโยงบนแอปพลิเคชันทางรัฐ มีแพลตฟอร์มกลางเพื่อการบูรณาการระบบทะเบียนทรัพย์สินตามโครงการบูรณาการระบบทะเบียนทรัพย์สิน มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับสำนักทะเบียนกลางกรมการปกครอง มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมธุรกิจการค้า มีการเชื่อมโยงข้อมูลผังการใช้ประโยชน์ในที่ดินกับกรมโยธาธิการและผังเมืองด้วยระบบ LandsMap มีการสร้างความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ เช่น ตามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการขอใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันเกี่ยวกับบัญชีราคาประเมินทรัพย์สินระหว่างกรมที่ดินกับกรมธนารักษ์ มีบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการเชื่อมโยงข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพื่ออำนวยความสะดวกในการขออนุญาตของทางราชการระหว่างกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากับกรมที่ดินและสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ มีการจัดที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยให้ประชาชนตามนโยบายคณะกรรมการจัดที่ดินแห่งชาติ มีบันทึกข้อตกลงปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ มีช่องทางการให้คำปรึกษาร้องเรียนร้องทุกข์จำนวน สิบสาม ช่องทาง มีระบบ e-Service บริการต่างๆ ครอบคลุม สิบเก้า งานบริการผ่าน Smart Land Application มีการเพิ่มช่องทางการให้บริการที่เหมาะสมกับกลุ่มผู้รับบริการ เช่น ผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้พิการ มีช่องทางติดต่อผ่าน ไลน์ แอท ที่ดินพิบูลมังสาหาร และ เฟซบุ๊ก ที่ดินพิบูลมังสาหาร มีช่องทางติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่น มีระบบให้บริการอิเล็กทรอนิกส์แบบออนไลน์ กรมที่ดิน มี Smart Land Application แอปเดียวจบครบ สิบเก้า งานบริการ มีระบบ Land Map สามารถค้นหารูปแปลงที่ดินได้ มีแอปสารานุกรมที่ดิน มีช่องทางร้องเรียนร้องทุกข์เกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ศูนย์ดำรงธรรมกรมที่ดิน e-Contact ดี ซี มีแอปพลิเคชันคู่คิด มีการค้นหาข้อมูลนิติบุคคลจัดสรรที่ดิน อาคารชุด มีระบบถามตอบ มีการตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการรังวัด มีการประเมินความพึงพอใจงานบริการ มีการค้นหาหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง มีระบบแจ้งผลการดำเนินงานกับผู้ร้องเรียน โดยผู้ร้องเรียนสามารถเข้าสู่ระบบเพื่อตรวจสอบสถานะความคืบหน้าแบบเรียลไทม์ผ่านระบบ e-Contact ดี ซี หรือติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ แอดที่ดินพิบูลมังสาหาร หรือ Facebook ที่ดินพิบูลมังสาหาร เพื่อลดขั้นตอนประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน มีการทำงานร่วมกันกับภาคส่วนอื่น ๆ เพื่อยกระดับการให้บริการให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว เช่น การร่วมมือตรวจสอบที่ดินเพื่อจ่ายค่าชดเชยแก่ผู้ได้รับผลกระทบการสร้างเขื่อนสิรินธร เขื่อนปากมูล การออกหน่วยเคลื่อนที่เร็วแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน การร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อรับทราบปัญหาในพื้นที่และนำภารกิจของกรมที่ดินไปประชาสัมพันธ์ การร่วมกับอำเภอแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนให้เป็นที่ยุติ มีการจดทะเบียนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานแบบออนไลน์ ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ สำนักงานทั่วประเทศ ทำให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย การเชื่อมโยงข้อมูลไปยังหน่วยงานหรือภาคส่วนอื่น ๆ เช่น การจัดทำโครงการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ดินระยะที่ สอง และระบบ LandTrack เชื่อมโยงทุกสำนักงานที่ดินทั่วประเทศ มีระบบ LandMap เชื่อมโยงกับกรมโยธาธิการและผังเมือง และกับแอปทางรัฐ มีระบบจ่ายเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์เชื่อมโยงทุกธนาคาร มีการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์กับกรมการปกครอง มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลนิติบุคคลกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า มีการประชุมประจำเดือนของสำนักงานที่ดิน เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค และร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาเพื่อให้ได้ข้อยุติ มีการสอนแนะงานให้ทราบกฎหมายระเบียบคำสั่ง เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนผู้รับบริการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว สร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้รับบริการ มีการมอบหมายเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจสอบเครื่องสำรองไฟขนาด สาม กิโลวัตต์ เพื่อให้ใช้งานได้เป็นปกติกรณีไฟฟ้าตกหรือดับ ป้องกันปัญหาระบบไฟขัดข้อง การสามารถติดตามสถานะงานบริการได้หลายช่องทาง เช่น สแกน คิว อาร์ Code ในบัตรคิวบริการ หรือตรวจสอบจากการถ่ายทอดสด Facebook แบบเรียลไทม์ หรือติดต่อสอบถามทางโทรศัพท์ หรือมีการแจ้งเตือนเป็นหนังสือ หรือออกบัตรนัดจดทะเบียนล่วงหน้า หรือติดตามสถานะงานผ่าน ไลน์ แอดที่ดิน สามารถติดตามสถานะงานได้ทุกที่ทุกเวลา สำนักงานที่ดินมีการประกาศแจ้งเตือนภัยมิจฉาชีพแก่ประชาชนผ่านทางเว็บไซต์กรมที่ดิน มีการแจ้งเตือนในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือน เพื่อให้กำนันผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสายในหมู่บ้าน มีการประกาศแจ้งเตือนผ่านไลน์และเฟซบุ๊ก อีกทั้งได้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้มาติดต่อราชการทราบเป็นการประจำ สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาพิบูลมังสาหาร ได้การรับรองเป็นศูนย์ราชการสะดวก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับประกาศนียบัตรรับรองมาตรฐานส้วมสะอาด พร้อมป้ายเครื่องหมาย Happy Toilet ส้วมสะอาดได้มาตรฐาน ได้รับประกาศนียบัตรจากกรมโยธาธิการและผังเมือง และจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับประกาศนียบัตรที่ได้ทำคุณูปการดำเนินการออกโฉนดที่ดินเพื่อการศาสนา สำนักงานที่ดินจังหวัดอุบลราชธานีสาขาพิบูลมังสาหาร ขอกราบขอบพระคุณท่านประธานคณะอนุกรรมการ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ และคณะอนุกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ